ได้มาขอความหวัง ซึ่งความหวังครั้งนี้ไม่ให้ท่านทั้งหลายได้งมงาย แต่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการที่ทุกท่านทุกคน ปู่จะขอคนละลูกเท่านั้นเอง ปู่จะหยิบลูกหนึ่ง นะ บอสโจจะหยิบลูกหนึ่งอุ๋งอิ๋งจะหยิบลูกหนึ่งส่วนจะประกบกันยังไงก็ก็แล้วแต่
โอ้โห
ขอเป็นแค่นั้น
อ่ะโอเคตามนั้นแหละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกัน
นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอทำความเข้าใจครับน้องครับ เพชรบ้านแพงนะครับหมอลำสาวน้อยเพชรแพงแล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อแม่เจ้าพ่อเจ้าแม่บอกหวยเด้อ เราคือศิลปิน นะครับเราคือศิลปินให้พี่น้องฟังไปให้ดี นะครับที่เรามาจับครั้งนี้นะที่เรียกว่าจะไม่ได้จับนะครับ แต่ว่าก็เรียกว่าเราจะปูพ่อมาหอดผู้ซื้อกับแม่มีเพิ่นบอกว่านอกจับสองครั้งแล้วนะครับก็เรียกว่านะครับให้ผู้ชายจับผมก็ว่ากล้าจับครับ บัดนี้คำตัดสินสุดท้ายผู้ว่าทนายศาสตร์คือจับ รวมกับน้องอุ๋งอิ๋งคนละลูกเป็นสามลูกนะครับ แล้วกับการจับครั้งนี้นะครับพี่น้องครับถือว่า พี่น้อง นะครับเป็นการเสี่ยงดวงเสี่ยงทายพี่น้องครับถ้าเป็นซื้อกับเบาๆเผาๆเด้อ นะครับ อันนี้บอกกับลูกอยู่ตลอดสมมติว่าไม่ถูกงวดนี้ ที่ยังสิเกิดขึ้นกับห้องห้องสิบ่ถือค้อนซะบ่สนอก เพราะว่าเพิ่นให้ถูกมาสองครั้งแล้วเนาะครั้งนี้ถูกบ่ถูกพี่น้องเขาบ่ว่ากันเนาะ ครับบ่ว่ากันหรือสิบ่ให้ลูกหลานจับครับ
จับจับ
ให้จับบ่ครับ สันจับสันบ่ถือบ่จะว่ากันเด้อ ครับให้ฮักอุ๋งอิงให้ฮักนุ่มโจให้ฮักสาวน้อยเพชรแพงตลอดไปเด้อ แม่นถือบ่ถือก็ให้ติดตามให้ฮักแพงกันคือเก่าเด้อ อย่าลืมครับมื้ออื่นเช้าผมฝากขอฝากอีกในผลงานของน้องอุ๋งอิงครับเก้าโมงเช้าพี่น้องที่กำลังรับชมอยู่ ยูทูบ สาวน้อยแพงหนึ่งแสนกว่าคนชมสดๆในตอนนี้ หนึ่งแสน นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นคนชมสดๆที่ ยูทูบ ช่องสาวน้อยแล้วกับพี่น้องในยูนิเกือบหมื่นคนนะครับฝากพี่น้องมื้ออื่นเก้าโมงเช้าขอคนละแชร์เด้อ ผลงานเพลงใหม่อุ๋งอิงผลงานเพลงเลือกเขาสาอ้ายผู้ใดแชร์ก็ขอให้รวยให้ตัวถูกรวยให้ถูกหวยเด้อ งาน ผลงานเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งครับแล้วกับเพลงใหม่ของพออุ๋งอิ๋งวัดโจครับประมาณสิบเดือนครับทุกแบบวัดเทกับฝากน้ำในเด้อ เอาไปสิให้ ปูครับมันจับก่อน ผมกับว่ากล้าชื่อกัน
เอาก็ถือกัน
ปูปูก็เลยบอกว่าให้จับคนละลูกนะครับ เอาเมื่อไงดีนะครับพี่น้องตาดีได้ตาไล่เสีย ก็อย่าคิดอย่างไรเด้อเอาลูกแรกครับผม
ลูกแรก อาจารย์เราจะเป็นคนจับก่อนนะครับท่านผู้ชม สิได้ตัวใดครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน ได้ออกมาแล้วครับ หมายเลข
เลขหกครับ
หมายเลขหกครับลูกแรกครับหมายเลขหก
เพื่อนว่าหกกับเก้ากับตัวเดียวกันพ่อแมนบอก
กันไว้ให้พร้อมเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย หมายเลขหกครับลูกแรกครับเดี๋ยวมาดูลูกที่สองครับ ลูกที่สองบอสโจจะเป็นคนจับเองครับท่านผู้ชม หมายแรกอ่าลูกแรก อาจารย์แล้วจับได้หมายเลขหกบอสโจจับลูกที่สองครับมุ่งว่าจะได้ลูกใดครับท่านผู้ชม ออกมาแล้วกำลังจะออกมาครับท่านผู้ชม ออกมาแล้วครับหมายเลข
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองหกสองครับได้ออกมาเป็นหกสองเดี๋ยวมาลุ้นลูกสุดท้ายกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นลูกสุดท้ายซึ่งน้องอุ๋งอิ๋งจะเป็นคนจับ หกกับสองมาแล้วครับอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นน้องอุ๋งอิ๋งจับกันครับ
มันแม่นสามซะบ่ล่ะ
หกกับสองมาแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ ได้มาหกกับสองแล้วครับเดี๋ยวโอ้ท่านผู้ชม แดดกระจัดครับ
เดี๋ยวอยู่ที่คนที่สื่อสารกับคุณแม่นะครับ
เดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชม
เอาปูบอกแล้วนะครับปูบอกแล้วนะครับให้อุ๋งอิ๋งเป็นคนจับสุดท้ายลั่นวาจาไว้แล้ว
อ่า อุ๋งอิ๋งจะเป็นคนจับลูกสุดท้ายครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนตอนนี้ได้หกกับสองครับอาจารย์แล้วจับได้ไม้เลขหก บอสโจจับได้ไม้เลขสองครับได้หกกับสองเดี๋ยวมาลุ้นน้องอุ๋งอิ๋งจับลูกสุดท้ายกันครับ
หมายเลขเจ็ด
ลูกสุดท้ายครับท่านผู้ชม ได้หมายเลข
หมายเลขห้า
หกสองห้าครับท่านผู้ชมหกสองห้า จับเรียบร้อยแล้วครับหกสองห้าครับท่านผู้ชม จับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อนี้สมกับที่ทุกคนรอคอยครับหกสองห้าครับท่านผู้ชม หก สองห้าครับ โอเคครับท่านผู้ชม หกสองห้า
อ่าทุกคนถอยไปที่รถแห
โอเคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับหกสองหาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอำพล
่
channel หน่อยด้วยครับท่านผู้ชม
ถอยไปที่รถแห
คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ รับสวัสดีครับผม